กราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับ <laughs> เห็นหน้าแบบนี้นะครับ แน่นอนว่าเราต้องมาเสียตังค์กันอีกแล้วนะครับ คือนะครับ ผมอะจะมาสุ่มแพ็คนี้นะครับ จะมาสุ่มหีบสมบัติเนาะ หีบสมบัติสุดคุ้มนะครับ คือสิ่งที่ผมต้องการเล็งๆไว้วันนี้เลยก็คือหลักๆเลยนะครับ คืออันนี้นะครับ <laughs> อยากได้สัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ อยากได้สัตว์ต่อสู้ใหม่นะครับ กับอีกอันนึงเลยก็คือ นี่เลยนะครับ เป็นมังกรกลายพันธุ์นะครับ เป็นสัตว์ขี่กลายพันธุ์นะครับ บอกได้เลยว่าถ้าได้มานี่หล่อเท่สุดๆไปเลยนะครับ เราจะได้มาหรือเปล่านะครับ งบวันนี้คือ 200 นะครับ 200 เศษๆนะครับ 240 กว่าๆเนาะ มาจัดกันเลยดีกว่านะครับ รอบแรกนะ ฟึบ โอ้โห <laughs> ได้อะไรมาครับเนี่ย <laughs> เฮ้ย ก็ยังดีนะครับ ได้ของสีชมพูมาอันหนึ่งเนาะ อะไรวะเนี่ย อุปกรณ์ที่ต้องหลอมเลือดร้อนอะไรวะเนี่ย ช่างมันนะครับ รู้แต่ว่ามันน่าจะเป็นของดีแหละ <laughs> น่าจะเป็นของดีนะครับ มาจัดอีกดอกนะครับ เน้นๆนะครับ ฟึบ โอ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห รองเท้ากระจอกเนี่ย เอามาทำไมครับเนี่ย โอ้ย บุญกุศลที่มีเนี่ย บุญกุศลที่มีนะครับ มาจัดไปอีกดอกหนึ่งนะครับ เน้นๆ โอ้โห เราจะหยุดแค่นี้ดีไหม จะหยุดหรือว่าจะไปต่อดี ไปต่อดีไหมหรือพอแค่นี้เนี่ย มาจัดอีกดอกนะครับ โอ้ กุมขมับเลยนะครับจังหวะนี้ เฮ้ย <laughs> มาช่างมันนะครับ ต้องยอมรับชะตากรรมนะครับ มาถอนทั้งหมดเลยดีกว่านะครับ เอากระเป๋าเต็มอีก เฮ้ย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะแบบโชคดีเหมือนผมเลย โชคดีมีชัยเหมือนผมนะครับ <laughs> เฮ้ย ไปเลยครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ